วันนี้ฉันตื่นมาพร้อมกับพลังใหม่ ฉันเปิดใจรับความสุข ความรัก และความอุดมสมบูรณ์ ทุกสิ่งที่ฉันปรารถนา กำลังเคลื่อนเข้ามาหาฉัน อย่างง่ายดาย ฉันคู่ควรกับความสำเร็จ ฉันคู่ควรกับความรักที่จริงใจ ฉันคู่ควรกับ ชีวิตที่เต็มไปด้วยความสุข วันนี้ฉันเลือกที่จะคิดดี พูดดี และทำสิ่งดีๆ ฉันดึงดูดผู้คนและโอกาส ที่สอดคล้องกับพลังงานของฉัน จักรวาลกำลังจัดเรียงสิ่งที่ดีที่สุดมาให้ฉัน ขอบคุณสำหรับลมหายใจ ขอบคุณสำหรับวันนี้ ขอบคุณ สำหรับทุกสิ่งดีๆ ที่กำลังเข้ามาในชีวิตของฉัน